ตาปรัจจกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตุถีสุขายาอิตริตเรนะ ความสันโดษในสิ่งที่มีความยินดีในสิ่งที่ได้จะนำมาซึ่งความสุข นกสร้างรังเมื่อครั้งจะวางไข่ ให้กำเนิดชีวิตใหม่ในรังนั้น พอลูกนกบินได้จากไปพลัน ไม่ยึดมั่นในรัง ไม่ลังเลจากกวีนิพนธ์ของคุณจันทรวรลักษณ์ ขอเจริญพรโยมญาติมิตรขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกพระอาจารย์มงคลผู้มาจากวัดพระปฐมเจดีย์ ผู้เป็นกัลยาณมิตรทั้งทางธรรมนะก็ เป็นเพื่อนที่ รู้จักกับ น้องเดชาคริตนะอีกคำถามพระคงจะตั้งให้พวกเราได้ คบคิดกันในคืนนี้ว่า เรามาที่นี่กัน เพราะอะไร เรามาร่วมมาเจอกันที่งานเนี้ย เพราะอะไร ลองถามตัวเองดูนะ ก็ ให้ข้อคิดให้ธรรมะสั้นๆคงจะไม่เป็นการเสียเวลา เป็นการส่งเสริม กับพ่อเสริมที่จากไปวันนี้คงเป็นวันที่ ทุกๆท่านโยมแม่น้องเดเองผู้เป็นลูกก็คงคลายจากความทุกข์โศก หลวงพี่มาในวันที่จะเรียกว่าเข้าสู่วันที่7ที่พ่อจากไป พรุ่งนี้มีงานฌาปนกิจที่วัดต้นลำไยก็ เพิ่งบินมาจากพังงาจากภูเก็ต แล้ววันนี้ก็ มาร่วมงานศพ3งาน งานพ่อเสริมแล้วก็ไป ที่วัดบ้านยางที่อำเภอเมืองใกล้ๆประชาอังกฤษ ไปที่บ่อพลอยเนี่ยพอเพื่อนก็เสีย3งานแล้วก็เพิ่งกลับมาก็มาที่นี่ต่อ อยากจะมา นี่แหละมาบอกกับทุกคนว่า เพราะอะไรเราถึงได้มาเจอกันที่งานนี้เรามาที่งานเนี้ยเพราะอะไรเราถึงได้มาเจอกัน ถ้าดูในจิตของเราลึกๆเนี่ย เราอะไรเนาะที่เราได้มาเจอกันเพราะว่าความผูกพัน ความรักความ ปรารถนาดี ความที่เรามีความคุ้นเคยตัวพระเองก็ต้องยอมรับว่าคุ้นเคยกับน้องเดชาคริตแต่โดย ที่เป็นบุตรของพ่อเสริม ก็ตอนที่พ่อเสริมไม่สบายก็ยังมีโอกาสได้ไปเยี่ยมไปหาไปดูใจกันที่โรงพยาบาลพระมการักษ์ ปีที่แล้วเราเสียน้าเซม ปีนี้เราเสียพ่อเสริม จริงๆหลวงพี่แต่งกลอนเอาไว้บทหนึ่งแต่ว่ากลอนของตัวเองคงยังไม่กล้าเปิดเผยนะตอนนี้ คือการทิ้งร่างของพ่อเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นรังนกไหม ใครเคยเห็นรังนกก็คงจะนึกภาพออกว่า นกสร้างรังเพื่ออะไร ถ้าหลายๆคนลองพิจารณาความจริงในชีวิตนะ การจากไปของคุณพ่อเนี่ยให้คติทำอะไรเราไว้เยอะแยะเลย ถ้าเรามางานนี้เรามาเพราะอะไรด้วยความรักความผูกพันด้วยความคุ้นเคย ด้วยกำลังใจที่เราอยากจะมามอบให้กับคนที่อยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะเรามีความมุ่งมั่นปรารถนาดีเราอยากให้กำลังใจ กับแม่กับน้องเดย์ กับครอบครัวแด่โดยทุกคนนะ นี่คือธรรมชาตินะของการพลัดพรากการสูญเสีย ย้อนไปนึกถึงรังนกเนี่ยนกบางตัวนี่ทำรังทรงเดช เรียกว่าคาบหญ้า เอามาสร้างรังเพื่อล่อเราให้ตัวเมียอยากจะมาวางไข่ด้วยนกตัวผู้บางตัวเนี่ยเขาบอกว่าสร้างรังแบบเหยาะแยะ ทำไม่จริงจังรังก็ไม่สวยรังก็หยับหยาบนกตัวเมียพิจารณาแล้วเอ้ยตัวนี้ใช้ไม่ได้ฉันไม่ผสมพันธุ์กับเธอหรอก อ้าวแสดงว่ารังนกที่เราเห็นเกลื่อนกลาดบางรังเนี่ย ไม่มีการผสมพันธุ์แล้วก็นกไม่ได้ไปวางไข่เพราะว่าตัวเมียพิจารณาแล้วเฮ้ยไอตัวผู้ตัวนี้มันไม่จริงจังอ่ะมันทำเล่นๆหรือมันทำไม่ประณีตหรือฉันอยู่กับเธอฉันอันตรายนกตัวเมียมันพิจารณา เราจะสังเกตว่ารังนกเนี่ยนกตัวเมียสร้างไว้เพื่อวางไข่นะ มันก็ฟักลูกของมันหาอาหารป้อนเหยื่อแต่ว่าหนึ่งลูกโตแล้ว ลูกต้องบินนะลูกต้องไปนะต้องไปหากินเอง แล้วก็ต้องเติบโตเพื่อที่จะเป็นนกที่เรียกว่าไปสร้างรังของตัวเองไม่หรือไปมีชีวิตมีคู่มีการเผชิญชีวิตอะไรอันเรียกว่าอีกมากมายที่เป็นบทเรียน แล้วพ่อนกแม่นกทำไงกับรังที่ตัวเองสร้าง พอลูกนก บินได้จากไปพัน ไม่ยึดมั่นในรังไม่ลังเลคำนี้มันได้คิดอะไรเยอะแยะเลยนะ พอลูกนกบินได้จากไปพลันมันก็ต้องทิ้งรังแล้วมันไม่ได้ยึดมั่นในรังของมันเลยแล้วมันไม่ลังเลมันต้องไปหาที่ใหม่ต้องไปอยู่กันใหม่หรือก็ต้องไปสร้างรังใหม่เพราะว่าหน้าที่ภารกิจของพ่อนกแม่นกเนี่ยเสร็จแล้ว แล้วเรามามองชีวิตเรา เสียดายอะไรไหมวันนี้ เรามีบ้านถ้าบอกว่าเราต้องทิ้งบ้านเราเสียดายบ้านไหมเรามีรถเราบอกว่าวันหนึ่งเราต้องทิ้งรถเรามีเสื้อผ้าอาภรณ์เราต้องละต้องทิ้งมันวันนี้บางคนมีทรงผม นะมีอะไรที่เรียกว่าเป็นความสวยความงามในชีวิตถ้ามันจะต้องทิ้งไปเราทิ้งได้จริงๆไหม ยุให้เด็กบางคนบวชนะมันไม่บวชบองเสียดายทรงผม <laughs> เห็นไหม เฮ้ยลูกบวชได้สิลูกอะไรเงี้ย แม่ อายเดี๋ยวหัวโลนอ่ะ เราลังเลใช่ไหมเราจะจ่ายเงินกับสิ่งของเราจะซื้ออะไรบางทีเราลังเลเราเสียดายเงิน บางคนมียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงไม่ได้หรอกเดี๋ยวกลัวนู่นนั่นนี่มันมีผลกระทบ ชีวิตนกเนี่ยทำไมมันต้องทิ้งรังของมันถ้าเรามองโดยธรรมชาติเนี่ยเอ้ยรังมันอาจจะเสื่อมมันอาจจะเกิดความผุพังมันอาจจะไม่แน่นหนาเหมือนเดิมมันอาจจะมีความสกปรกมันอาจจะมีภัยอันตรายถ้ายังอยู่รังเดิม มันต้องทิ้งรังมันไม่ลังเล เรามองรังนกเหมือนชีวิตเราถ้าเรามองดูว่าเฮ้ย ร่างกายเราชีวิตเราเราเก็บเรายึดอะไรได้บ้างเนี่ยหลวงพี่นึกตลอดเลยว่าเฮ้ย วันนี้เราก็ไม่เหมือนเมื่อวานนะเราแก่เราเฮ้ยเรามีกะเรามีฝ้าเรามีผมขาวแล้วเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงมันเกิดภาวะที่เรียกว่าอนิจจังอะ ร่างกายพ่อเสมก็เหมือนกันถ้าเรามองเนี่ยวันนี้เข้าสู่วันที่7เนี่ยการจากไปของพ่อพ่อทิ้งทุกอย่างเลยนะมันยึดอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ว่าหลวงพี่ทราบว่าพ่อเนี่ยทิ้งมันไม่ใช่ทิ้งแต่ร่างกายแต่ได้ทิ้งคุณงามความดีทิ้งทรัพย์ทิ้งมรดกไว้ให้กับคนที่อยู่ข้างหลังไม่ลำบากนี่ต้องยอมรับเลยว่าการน้อยแต่มันมีอะไรที่ได้มากรังนกเป็นรังน้อยๆเห็นไหมแต่มันได้เลี้ยงลูกมันได้ดูแลเอาใจใส่ฟูมฟักจนลูกแข็งแรงเติบโตมันพร้อมจะไปพร้อมจะทิ้งพอมามองชีวิตเราเรากล้าทิ้งอะไรบ้างวะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยมันมีแต่เอ๊ะเอ๊ะ เรามาเจอกันวันนี้เพราะอะไร เรายังห่วงใยกันนะเรายังรักเรายังปรารถนาดีกันเรายังอยากมาดูแลมาเอาใจใส่กันในยามที่ยังพบเจอกันได้เห็นกันได้มีอะไรที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เพื่อ การจากลาหรือการส่งคุณพ่อครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นการส่งให้ดีที่สุดพอเสริมรู้โอ้มีคนมาร่วมงาน เขาคิดถึงเราพ่อแม่ ทุกคนคงยินดีอะที่ท่านทราบลูกหลานสามัคคีกันรักใคร่กลมเกลียวกันครอบครัวเราการทำให้กันในครั้งสุดท้ายเนี่ยมันแสดงออกว่าเพราะอะไรเห็นไหมเพราะเรามีความรักความปรารถนาดีต่อกันพอจากไปด้วยความสบายใจ เราเห็นเลยว่าชีวิตเราวันนี้เราพร้อมจะทิ้งอะไรบ้างพอตั้งคำถามให้ตัวเองมันกลัวไปหมดเลยนะ ทิ้งชื่อเสียงได้ไหม ทิ้งเงินทองทิ้งตำแหน่งทิ้งหน้าที่เราทิ้งบ้านเราได้ไหมเราทิ้งรถพรุ่งนี้เราไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยไม่กล้าตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเอง รังนกมันให้ธรรมะกับเราร่างกายคุณพ่อก็เป็นธรรมะที่ให้เราว่าเราก็ต้องทิ้งนะเราต้องทิ้งทุกอย่าง แต่ก่อนที่เราพร้อมจะทิ้งอะไรไปเนี่ยเราจัดการกับชีวิตดีไหม วันนี้เราเพียงขอพูดนิดนึงก่อน ที่จะได้ฟังสวดอภิธรรมนะการสวดอภิธรรมเนี่ยก็เราก็ทำตามพิธีที่คิดว่าเป็นการได้แสดงธรรมะเป็นการที่จะทำให้เกิด ศาสนพิธีเพื่องานศพที่เขาเอาเรื่องจิตเรื่อง การพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงอนิจจังมาคุยกันบางครั้งเป็นบาลีบางทีมันไม่รู้เรื่องบางทีก็เป็นพิธีแต่ว่าการมาพูดคุยธรรมะการได้ข้อคิดเราได้คบกันเนี่ยปรากฏว่ามันอาจจะได้ประโยชน์ให้ชีวิตเราขับเคลื่อนต่อหลวงพี่ ยกตัวอย่างคนญี่ปุ่นนิดนึงนะเขามีคำคำหนึ่งเขาบอกว่าน้อย แต่ได้มากนะเขาจะซื้ออะไรเข้าบ้านชิ้นหนึ่งเนี่ย เขาต้องทิ้งก่อนหนึ่งชิ้นเหมือนกันบ้านเขาเนี่ยบางบ้านเนี่ยจะมีของเล็กๆของจะไม่ใหญ่บ้านจะโล่งๆบ้านจะเป็นบ้านที่เรียกว่าสะอาดสะอ้านเป็นบ้านภาษาอังกฤษอาจจะพูดคำว่ามินิมอลดูเล็กๆของจะไม่เยอะจะไม่ค่อยรก คนญี่ปุ่นก็จะถูกคิดยังไงแบบว่าเอ้ยถ้าซื้ออะไรขึ้นมาหนึ่งชิ้นฉันต้องทิ้งหนึ่งชิ้น เราในฐานะนี้เป็นคนไทยหรือเรามามองชีวิตเราเนี่ย เรากล้าทิ้งอะไรไหมเอาซื้ออะไรมาไอ้นี่ก็เสียดายไอ้นั่นก็เสียดายในห้องเราก็รกในบ้านเราก็รกความน้อยแต่มันได้อะไรมากนะบางครั้งมันมีความงามบางครั้งมันเกิดความคล่องความโล่งหรือบางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ต้องเสียดายเขาฝึกการที่จะสละฝึกการที่จะปล่อยฝึกการจะทิ้ง คนไทยเดี๋ยวนี้มาพูดกันว่าเฮ้ยชีวิตบางทีอย่าอะไรมากให้ slow life นะพูดภาษาอังกฤษอีกแล้วเดี๋ยวคนมั่นใจ <laughs> slow แปลว่าช้าเราให้ทำชีวิตช้าๆอย่าเร่งอย่ารีบ บางคนก็คิดถึงเรื่อง slow life ไปปลูกผักไปขุดบ่อเลี้ยงปลาไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะชีวิตน้องเดชชีวิตพ่อเสริมเนี่ยชอบธรรมชาติอยู่ริมน้ำ อยู่กับการ ชมนกชมไม้ชมธรรมชาติคนมองบอกว่าชีวิตง่ายๆกับการปลูกผักบางคนบอกเครียดไม่ได้ปลูกผักแล้วมันสโลว์หรือมันช้าอะไรนะแต่มันกลับเกิดความเครียดกระวนกระวายกลัวปลูกใหม่ดีบางคนปลูกเพื่อขายก็เครียดอีกราคามันจะตกอะไรสโลว์จริงๆมันไม่ใช่ช้าแต่เรามองชีวิตที่มันเป็นไงอะ S ตัวแรกเขาเรียกว่า simple ต้องง่าย ถ้าวันนี้ชีวิตบางคนเป็นคนเยอะ เป็นคนรุงรัง เป็นคนที่อย่างที่บอกอะอะไรมันรกไปหมดนะ ตั้งแต่ผม ตั้งแต่หน้า ตั้งแต่อวัยวะนี่มันมีแต่เรื่องรกๆ ตัดไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ ปล่อยไม่ได้ มันไม่ง่ายเลย simple ไม่ได้ มันไม่ใช่ simple แต่เรื่องร่างกายนะ แต่จิตใจบางคนก็รก รกไปด้วยความคิดอะไร คับแค้น คับเครียด บางคนรกไปด้วยความอิจฉาริษยา บางคนทำชีวิตยากเยอะยุ่ง กินก็ยาก อยู่ก็ยาก ถ้าชีวิตจะมีความสุขต้องง่าย simple กันนะ slow ตัวที่สองตัว L เนี่ยก็ต้องเป็นความรัก อย่างที่หลวงพี่บอกว่าชีวิตคนบางคนนี่ไม่ได้อยู่ด้วยความรักเลย ไม่เคยคิดจะรักอะไร หรือบางทีก็รักใครไม่เป็น ช่วยเหลือใครไม่เป็น เรามาที่งานนี้เพราะอะไร เนี่ยตัว L ตัวนี้มันคือสิ่งสำคัญเลยนะ เฮ้ยเรารักกัน เราคิดถึงกัน เราห่วงใยกัน เราปรารถนาดีต่อกัน บางคนทำอะไรมันเกิดความรักไปหมด ผูกพันกับสิ่งที่ได้ทำ แล้วก็ทำได้ดี พิจารณาอะไรก็รอบคอบ เพราะมันมีความรัก คุณพ่อคุณแม่รักลูกเนี่ยทำอะไรทุกอย่างด้วยความรัก ก็ทำด้วยความจริงใจ ทำด้วยความประณีต และทำแล้วมักให้สิ่งที่ดีเสมอ หลวงพี่เชื่อว่าเนี่ยเราเห็นความรักที่พ่อเสริมส่งให้ลูกให้หลาน ทุกคนลองมองดูเฮ้ยวันนี้เราทิ้งอะไรให้คนอื่นด้วยความรักไหม บางคน เอ๊ะ มันมีความห่วง มีความใย มันมีความรักซ่อนอยู่เสมอ แล้วบางคนทำอะไรแล้ว ถ้าลองรู้สึกว่ามีความรัก มีความพอใจด้วย มันก็ความสุขมันเกิดขึ้นทุกขณะ แม้งานยังไม่สำเร็จนะ เป้าหมายมี แต่ทุกๆขณะที่เขาทำเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆมันปีติ มันปลื้มใจ อ้าว ชีวิตที่เป็น slow ตัว O ตัวที่3เนี่ย ภาษาอังกฤษก็ให้คิดถึง Open Open แปลว่าเปิด ชีวิตเราเนี่ยต้องเปิดอะไรบ้าง ถ้าทุกคนลองมองนะ เปิดแรกนี่เขาเรียกให้เปิดหูเปิดตา <laughs> เรียนรู้นะ โลกนี้มันเปลี่ยนแปลง เราอยู่นิ่งไม่ได้ คน open เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดการแสวงหาความรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆอยู่เสมอ บางทีต้องเปิดใจ เปิดใจยอมรับฟัง เปิดใจที่จะโน้มนำหรือเห็นคนอื่นเป็นมนุษย์เนี่ย บางทีด้วยความเห็นอกเห็นใจ บางทีเราเปิดใจที่จะยินดีกับความสำเร็จหรือความดีงามคนอื่น ชีวิตมันมีความสุขจริงนะ คนบางคนปิดกั้นปิดหัวใจนี่มันก็ปิดหมดเลย บางคนเปิดใจ เปิดสมอง เปิดปัญญา รู้ชัดเข้าใจทำอะไรมันก็ถูก ไม่มีอะไรติดขัด เราก็วางได้ เปิดหูเปิดตาเปิดใจเห็นความจริง เนี่ยเราเห็นไหม ชีวิตเราไม่เที่ยงนะ มีอนิจจัง มีความไม่แน่นอน มีความตายเป็นที่สุด และความตายก็ไม่แน่ เฮ้ย เรายึดอะไรได้มั่งวะในตัวเรานะ เราปฏิบัติกับวัตถุยังไงบ้าง ตอนนี้ของเราเยอะไหม เราจะให้อะไรใครบางที เราห่วงไหม หรือบางทีเรามีท่าทีเป็นทาสมันไหมเงินทองเนี่ย บางคนมันเครียด มันแค้น มันคิดเยอะ บางคนปฏิบัติต่อวัตถุก็ปฏิบัติไม่ถูกเป็นทาสวัตถุ บุคคลล่ะลูกหลานเราวันนี้เรา ยึดมั่นถือมั่นกับตัวตนเขาได้ไหมบางทีอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็บังคับเขาไม่ได้วันหนึ่งเขาเติบเขาโตเราให้ความรู้เขาพอไหมเราให้เขาตั้งตัวได้เหมือนแม่นกพ่อนกยังบางคนให้ ทักษะให้ความรู้ให้ความชำนาญลูกไปได้พอแม่อยู่โอ้ยสบายตายไม่ต้องกังวลนี่เขาพูดคำนี้กันนะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกเอ้ยฉันอยู่ก็สบาย พอเบาพอเบาพอง่าย ตายฉันก็ไม่ได้กังวลทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้วตอนอยู่ก็ไม่ได้ยึดติดกับชีวิตแต่ตอนตายก็ไม่มีอะไรต้องห่วงใยกังวลเรากลับไม่กล้าพูดอย่างนี้ เพราะเราไม่เคยเปิดใจเราไม่เคยเปิดหูเปิดตาที่จะพิจารณาความจริงอะไรเลยเอาละสุดท้ายหลวงพี่พูดมาเยอะก็ W ตัวสุดท้าย slow เนี่ย ตัว W ที่จะทำให้เรามีความสุขจริงๆคือ work คืองานนะ ทำงานอะไรทำงานอะไร งานได้ผลไหมที่เราทำวันนี้ตัวตนเราเป็นสุขหรือเปล่าบางทีงานที่ทำมันก็ยากงานก็เยอะงานก็ยุ่งงานต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอีก รวมไปรวมมาถ้างานที่เราเกี่ยวข้องโดยไม่มีความสุขทำไม่ได้ดีทำแล้วมีอุปสรรคปัญหาหรือทำไปบ่นไป <laughs> หาความสุขสโลว์แบบนี้ไม่ได้แน่นอน คนบางคนเนี่ยใช้ชีวิตเรียบง่ายนะกินง่ายอยู่ง่ายไม่เยอะไม่เรื่องมากเบาเขาพยายามมาให้ชีวิตพระเหมือนเป็นนกเหมือนแมลงเวลา ชีวิตมันไม่มีอะไรเยอะมีบาตรมีไตรจีวรสามผืนนะ บิณฑบาตที่ไหนก็ฉันตรงนั้นได้พร้อมที่จะจาริกบินไป นกแมลงเนี่ยไปตอมดอกไม้บางครั้งเขาบอกว่าไปดมดอมเกสรดอกไม้เนี่ยต้องไม่ทำให้ดอกไม้ชอกช้ำ แต่ได้ไปผสมเกสรไปทำให้เขาเกิดความงอกงามเบ่งบานหรือบางครั้งดอกไม้มันเป็นงามได้หลายๆจุดนกแมลงนี่ไม่ทำให้ดอกไม้ชอกช้ำชั้นใดพระภิกษุนี้ก็จะต้องมีชีวิตอย่างนั้นแหละเธอจาริกไปเธออย่าทำให้ใครเดือดร้อนกับเรานะอย่าเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นเขาลำบากใจ <laughs> อันนี้พระพุทธเจ้าละเอียดละอออ่ะหลวงพี่ก็อยากให้ทุกคนลองมองดูว่าวันนี้เรามีชีวิตเรียบง่ายไหมเรามีชีวิตที่เรียกว่า เป็นคนที่มีความรักเป็นคนที่ปรารถนาดีกับคนอื่นเปิดหูเปิดตาเปิดใจทำงานทำอะไรก็รู้สึกมันคล่องมันโล่งมันโปร่งไม่ติดขัดรักงานสู้งานใส่ใจในงานเราทำงานด้วยความคิดอะไรที่รอบคอบเราเป็นอยู่ด้วยการไม่ได้ไปหวงแหนยึดมั่นตระหนี่เราเกี่ยวข้องกับบุคคลก็ เกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้องเราให้ความรู้ให้กำลังใจเราให้สติให้ปัญญาให้ทักษะให้ความชำนาญลูกหลานวันหนึ่งเขาโตแล้วอ่ะเราพร้อมจะไป นกสร้างรังเมื่อครั้งจะวางไข่ ให้กำเนิดชีวิตใหม่ในรังนั้น พอลูกนกบินได้จากไพรพรรณ ไม่ยึดมั่นในรัง ไม่ลังเล วันนี้หลวงพี่ถามทุกคนนะ เรามางานพ่อเสริมกันเพราะอะไรนะ เพราะอะไรที่ทำให้เรามาร่วมงานแล้วมาเจอกันวันนี้ แล้วถ้าพ่อเสริมจะทราบด้วยญาณวิธีใดก็ ปล่อยเลย ปล่อยรัง ปล่อยร่างกาย ปล่อยความกังวลทุกอย่าง พวกเรา เอาร่างกายเอาชีวิตของท่านมาเป็นแบบให้ชีวิตเรา ง่ายนะ ง่ายนี่มันต้องคิดเยอะๆนะ ฉันก็เป็นคนง่าย โกรธง่าย ฉันก็โมโหง่ายนะ ฉันก็ด่าคนง่าย ฉันก็ลงมือง่ายๆ บางคนมันง่ายแบบเนี้ย ง่ายแบบ มักง่ายด้วยเอาไม่ได้ แต่ทำไงให้ชีวิตเราง่ายแล้วเบามีความสุขนะพอจากไปพอไม่ต้องกังวลอะไรละ พอทิ้งทรัพย์ทิ้งมรดก ทิ้งการงานทิ้งบ้าน ทิ้งให้ลูกหลานได้อยู่อย่างสุขสบาย ลูกเมียไม่ต้องกังวล วันนี้เรามาร่วมเป็นกำลังใจกันนะ น้อยแต่มาก วันนี้เรามาเจอกันด้วยเหตุผลอะไร เรามาที่งานนี้ได้อย่างไร เราลองตระหนักดูดิว่าแล้วชีวิตพรุ่งนี้ของเราล่ะ เราจะเดินทางไปไหน เราจะอยู่อย่างไร เราต้องไปพบไปเจอใคร มันมีเหตุผลหมดเลยนะ เหตุผลแต่ละขณะทุกย่างก้าวมันมีความเรียบง่าย มันมีความสุข และสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยมันกลับกลายเป็นการส่งต่อ เราไม่ต้องลังเลกับการสูญเสียพลัดพราก และการจากไปของพ่อและ ขอให้พ่อมีความสุขในสัมปรายภพครอบครัวแด่โดยทุกคนนะ หลวงพี่มาเป็นกำลังใจมาจากพังงา เห็นในจิตตัวเองแล้วเฮ้ยเราอยากมา เราอยากมาเป็นกำลังใจ เราอยากมาร่วม เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อ ทุกๆอย่างอะที่เป็นความรู้สึกเป็นความดีงามที่พ่อมีแล้วเรามีต่อกัน ให้เกิด กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้พวกเราอยู่ร่วมกันด้วยดีต่อไป ขอให้ครอบครัวแด่โดยทุกคนมีความสุขความเจริญ มีความสันโดษอย่างที่บอกว่าสันตุฏฐี ปรมังธนังความสันโดษคือยอดแห่งทรัพย์ ตุฏฐีสุขายาอิตริตเรนะ เมื่อเราสันโดษในสิ่งที่มีเรายินดีในสิ่งที่ได้จะนำมาซึ่งความสุข ขอจากกันตรงนี้ขอให้พระรัตนตรัยคุ้มครองโยมญาติมิตรทุกๆท่านให้ประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ เดี๋ยวรอ รับพรจากพระ ตอนรอพระสวดเนาะหรือหลวงพี่ให้พรสั้นๆก่อน เดี๋ยวรับพรเป็นบาลีกัน